สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาชม วิธีการทำกรงนกเนาะของทรงถังวายยักษ์ก็เสร็จสิ้น เรียบร้อยเนาะ ผมขึ้นภาพให้ดูเนาะ กรงนก คิวต่อไปคือบอลลูน2กรง2ชิ้นเนาะแต่ผมจะทำไปทีละชิ้นมันถึงจะเร็ว ก็แบบนี้ครับขึ้นรูปให้ บอลลูนเนาะ ขั้นตอนแรก <coughs> ก็ต้องมาเลือกเครือไม้ให้มัน เหมาะสมกับ ชิ้นงานเนาะ ก็ตรงนี้ผม ใส่เรียบร้อยใส่ ขีดเจาะวงเรียบร้อยตรงนี้ใช้ 1.9 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นส่วน มันจะประกอบคล้ายๆกับ ทรงกองเนาะประกอบข้างล่าง แล้วก็ขึ้นข้างบน ไม่ใช่ว่าจะเสียบเลยนะครับต้องประกอบก่อนเนาะ ประกอบแล้วก็ขึ้นลายให้ เพราะบอลลูนก็ทำยากเหมือนกัน ก็เป็น อีกตัวหนึ่ง ที่ผมออกแบบแล้วก็ ยากขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ คือ 1.9 เนาะ และ 1.8 จะเป็นก้นมัน จะเป็นส่วนก้นส่วนข้างล่างมันจะมาซ้อนกันอย่างนี้ มันจะซ้อนกันคล้ายๆกับทรงกองทรงถังไวน์นะครับ มันจะมาแบบนี้แล้วก็เราก็มาเสียบซี่ใส่แล้วก็มาถักลายทีหลังก็ได้แต่เราประกอบ ก่อนแล้วก็มาใส่ลายทีหลังเนาะ มันต้องประกอบเอาก่อนประกอบทีละชิ้นละชิ้นแต่ผมจะลงคลิปบอกไปทีละขั้นตอนนะว่าทำไงเนาะ คือแนะนำวิธีขั้นตอนเนาะผมยังไม่ได้สอนเนาะ ก็ จากนั้นก็ ให้มา วัด ว่าเราจะทำ ติดกาว ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาสอนเนาะ ก็ มาลงคลิปให้ดูคร่าวๆพอเข้าใจ อยากให้รู้ว่าขั้นตอนที่ทำ ที่ ชิ้นงานที่ FC หรือว่า FC สั่งมา ช่างต้อมก็จะทำให้ คือ ก็มาประกบ เอามาประกบแล้วก็เราก็ mark ไว้ ว่าเราจะตัด จะเจาะ จะติดตรงไหน ไอ้ตัวนี้ขั้นตอนนี้เดี๋ยว ถ้าว่างผมจะลงคลิปสอนอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามัน ต้องใช้เวลา สอน นานอยู่ กว่าจะได้ ตัวนี้ตอนแรกผมหัดทำนะผมใช้เวลาเป็นเดือนๆนะ กับไอ้ตัวนี้ ก็จะรู้วิธี รู้เทคนิค เพราะว่า เอาเครือไม้มาเราไม่รู้วิธีเราก็มา เอามาดัดพอดัดมันก็หัก หักแล้วหักอีก พอมาขีดวง ทำเป็นช่อง พอมาประกอบ ช่องไม่เท่ากันมั่ง ช่องเกินมั่งขาดมั่ง หลายอย่างเนาะกว่าจะได้มา ทุกวันนี้ก็ใช้เวลา นานอยู่ ก็ใช้ความอดทนสูง กับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนาะงานฝีมือ ต้องใช้เวลาแบบ ใช้เวลาแล้วก็ความอดทนแล้วก็ ใจรักด้วย ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ ต้องรักในสิ่งที่เราทำไอ้ส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องใจรักนะครับ โอเคเมื่อคืน ใครได้ดูแมนยูบ้าง ผมไม่ดูนะเมื่อคืน เพราะผมรู้ว่า มันอาจจะไม่ตรง กับที่เขา ที่ พอตื่นเช้ามามันเด้งเด้งมาเนาะผมก็เปิดดูเปิดมันผ่านไป พอเปิดเข้าไปดู YouTube เอ้า มันเขียนผิดหรือเปล่า3 กับ 2เนาะ <laughs> งงแล้วก็เข้าไปดูเอ้า พี่โดเขาแฮตทริกเลยเหรอ คนอายุ37เนาะ แต่แกเขาบอกโรนัลโดเล่นดีมาก เมื่อคืนนะ เขาเล่น ถ้ารวม ที่จุดโทษลูกแรกนะถ้าที่ เขาให้นะเขาเป็น4น่าจะเป็น4ประตูของโรนัลโด ก็ตามเชียร์กันไปนะครับ ทีมอื่นผมก็ไม่เชียร์นะ ก็ดูได้ เหมือน ลิเวอร์พูลเตะกับ เอเวอร์ตัน ผมก็เชียร์ลิเวอร์พูล ถ้าเชลซีเตะกับสเปอร์ ผมก็เชียร์เชลซี แมนซิตี้ เตะกับลิเวอร์พูล ผมก็เชียร์แมนซิตี้ประมาณนี้ ผมเชียร์ได้ทุกทีมแต่ทีมที่ชอบคือแมนยูเนาะ คอเดียวกันก็ โอเคว่าปีนี้จะตกอันดับไหน น่าจะอยู่ไม่3ก็4เนาะ2อันดับไม่น่าจะขึ้นไป2ได้ดูแล้วนอกจาก จะชนะรวด ทุกนัด ถึงจะขึ้นอันดับ2ได้เนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ ติดตามคลิป ของช่างต้อมต่อพรุ่งนี้เนาะครับเนาะ น่าจะ ได้เป็นรูปเป็นร่างพรุ่งนี้ ถ้าขึ้นทรงเป็นรูปร่างแล้ว เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดู แล้วก็ FC ที่สั่งมาก็ ถ้าเด้งเข้าไปก็เปิดดูได้ว่า กว่าจะได้มาแต่ละกรง แต่ละชิ้นงานมันยากนะ ถ้าสินค้าส่งไปก็น่าจะถึง พรุ่งนี้มั้งผมว่า น่าจะไปเกินพรุ่งนี้หรอกน่าจะถึงเนาะ ก็ปกติส่งถ้าส่งด่วนไปรษณีย์ถ้าไปรษณีย์จะถึงเร็วมากตอนนี้ ไปรษณีย์ก็ปรับปรุงใหม่เนาะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ คือถ้าส่งด่วนเนี่ยก็ไม่เกิน3วัน ถึง ไปรษณีย์ คือดีขึ้นเยอะ ดีกว่าไอ้ที่ ไอ้ใหม่ๆที่เข้ามาบอกว่าดีวันเดียวถึง2วัน ไปไปมามา 2วันก็ไม่เห็น3วันก็ไม่เจอ4วันก็รอแล้วรออีกพอจะได้ของคือวันที่5แรกๆก็เร็วอยู่วันหนึ่ง2วันถึง พอนานเข้าไปก็อ้างโน่นอ้างนี่ โควิด มึงยังก็จะเข้าไป เหมือนจะมาส่งของนี้จะมาหลบโควิด ก็นั่งรถมาส่ง โอเคนะครับไว้ต่อ กันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ